สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะวันนี้กบวังน้อยนะครับอยู่ที่วังน้อยเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนพหลโยธินนะฮะช่วงบริเวณวังน้อยนะครับใกล้โรงเบียร์คาลสเบิร์กนะหรือโรงเบียร์ช้างนะครับนะตรงนี้ก็มีไซต์นะฮะเครื่อง HDD ทำงานอยู่นะครับนะก็เลยแวะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ นะครับอ่าตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังขุดกันอยู่เลยนะกำลังดึงกันอยู่เลยนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นเครื่องเจาะดันลอด HDD ของ XCMG นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหนเนาะนะแต่ว่าตัวใหญ่เลยนะอันนี้ตัวใหญ่เลย นะครับ อ่าเป็นของทีมงาน เฮียจีนั่นเองครับ จี แอนด์ เอ็น Telecom ครับผมโอ้อันนี้เจ้าใหญ่นะเป็นผู้ชำนาญการเรื่องการเจาะดันลอดโดยเฉพาะเลยนะและตัวนี้ก็เป็นเครื่อง HDD XCMG ครับรุ่น XZ สองพันสอง ครับ XZ สองสองศูนย์ศูนย์ นะฮะแรง แรงเจาะแรงดึง สองพันสองร้อย กิโลนิวตันเลยนะครับนะเครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบสอง กิโลวัตต์คูณสอง คูณสองนี่เครื่องสองตัวเลยนะนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับน้ำหนักปฏิบัติการตัวนี้สามสิบเอ็ดตันครับ อ๋อยอดเยี่ยมเลยฮะกับเครื่อง HDD นะนานๆเห็นทีก็เลยมาเก็บภาพให้เพื่อนๆดูครับ กับเครื่องจักร XCMG นะอ่าเดี๋ยวมาดูภาพ โดยรวมกัน อันนี้เป็นชุดเครื่องเจาะนะครับนะอันนี้เป็นชุดก้านนะฮะ นะที่เราจะต้องเจาะแล้วก็ต่อร้อยก้านนะไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูการบรรจุกันนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดปั๊มนะ ชุดปั๊มรีไซเคิลนะในการปั๊มน้ำยาเบนโตไนท์นะ เข้าไปหล่อเลี้ยงนะเพื่อให้การเจาะเนี่ยนะครับ smooth ราบรื่นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เครื่องทำงานแล้วกันนะเมื่อสักครู่เห็นมีการเคลื่อนไหวแล้วมีการยกก้านขึ้นไปนะเป็นการป้อนก้าน เพื่อจะดันหัวเจาะนะครับให้ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นก้าน ขนาดหกเมตรได้นะเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องตัวใหญ่นะ เครื่อง XZ สองพันสอง นี่ขนาดก้านนี่ก็จะความยาวหกเมตรครับเดี๋ยวดูการต่อก้านกันนะ นะ หลักการของ HDD นะฮะก็คือการเจาะดันลอดในแนวระนาบนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะ เราจะ ก้านเนี่ยนะต่อกันไปเรื่อยๆนะซึ่งปลายก้านด้านด้านโน้นก็จะเป็นหัวเจาะนะฮะ หัวเจาะหัวกัดนะฮะเจาะดินลงไปนะครับ เจาะแล้วก็ดันไปเรื่อยๆจนไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะระยะ ทางก็ขึ้นอยู่กับสเปคหรือแบบงานนะฮะ ครับซึ่งเราต่อไปเรื่อยๆนะฮะหนึ่งก้านหกเมตรนะฮะถ้าสิบก้านก็หกสิบเมตรนะฮะถ้าร้อยก้านก็หกร้อยเมตรครับนะขึ้นอยู่กับสเปคงานตามแบบงานนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน